สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกๆคนเลยนะคะเจอกับคุณครูพี่แอมในวิชาวิทยาศาสตร์และสำหรับเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะก็จะเป็นหัวข้อเรื่องของหยาดน้ำฟ้าค่ะโดยจุดประสงค์การเรียนรู้นะคะเพื่อให้นักเรียนสามารถอธิบายนะคะกระบวนการเกิดหยาดน้ำฟ้าประเภทต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นฝนหิมะหรือว่าลูกเห็บนะคะแล้วก็ปฏิบัติกิจกรรมการเกิดหยาดน้ำฟ้าได้อย่างถูกต้องตรงตามลำดับขั้นตอนและสามารถนะคะรับผิดชอบต่อหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายค่ะก่อนอื่นนะคะเรามาดูคำนิยามนะคะและก็ความหมายของคำว่าหยาดน้ำฟ้ากันก่อนเลยค่ะสำหรับนะคะในส่วนของหยาดน้ำฟ้าก็จะเป็นชื่อเรียกรวมของหยดน้ำนะคะแล้วก็น้ำแข็งซึ่งเกิดจากกระบวนการควบแน่นของไอน้ำก่อนที่จะตกลงมาสู่พื้นค่ะเช่นฝนลูกเห็บแล้วก็หิมะแต่ทั้งนี้นะคะหยาดน้ำฟ้าก็จะมีความแตกต่างจากหยดน้ำหรือละอองน้ำในก้อนเมฆตรงที่ว่าหยาดน้ำฟ้าจะต้องมีขนาดใหญ่และก็มีน้ำหนักมากพอที่จะชนะแรงต้านทานของอากาศได้ก่อนที่จะมีการตกลงสู่พื้นโลกโดยที่ไม่เกิดการระเหยไปเป็นไอน้ำนั่นเองค่ะดังนั้นนะคะเรียกง่ายๆว่ากระบวนการเกิดหยาดน้ำฟ้าจะมีกระบวนการเกิดที่ค่อนข้างซับซ้อนนะคะมากกว่ากระบวนการควบแน่นที่จะทำให้เกิดเมฆนั่นเองนะคะ สำหรับนะคะในส่วนของหยาดน้ำฟ้าที่เราเจอในธรรมชาติเราก็จะพบว่าจะอยู่ได้ในสถานะต่างๆกันนะคะไม่ว่าจะเป็นสถานะของเหลวอะไรบ้างที่ตกลงมาจากฟ้าแล้วอยู่ในสถานะของเหลว เช่นฝนนั่นเองค่ะถัดมานะคะก็จะเป็นหยาดน้ำฟ้าที่อยู่ในสถานะของแข็งค่ะอะไรบ้างนะที่ตกลงมาจากท้องฟ้าแล้วอยู่ในสถานะของแข็งคะ ก็คือหิมะและก็ลูกเห็บนั่นเองค่ะ โดยในส่วนของกระบวนการเกิดฝนนะคะก็จะเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติซึ่งถือว่าเป็นปรากฏการณ์ลมฟ้าอากาศอย่างหนึ่งค่ะ ลักษณะของกระบวนการเกิดนะคะเกิดจากเมื่อไอน้ำในอากาศถามว่าไอน้ำในอากาศมาจากไหนนะคะก็เกิดมาจากการที่ว่าแสงจากดวงอาทิตย์นะคะหรือว่าความร้อนจากดวงอาทิตย์เนี่ยได้ส่องนะคะไปยังส่วนของแหล่งน้ำต่างๆที่อยู่บนพื้นโลกของเราไม่ว่าจะเป็นห้วยหนองคลองบึงบ่อทะเลสาบมหาสมุทรต่างๆนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อของเหลวได้รับความร้อนก็จะเกิดการระเหยกลายไปเป็นไอน้ำนั่นเองนะคะซึ่งไอน้ำนะคะเมื่ออยู่ในอากาศมาเจอกับความเย็นมันจะเกิดกระบวนการควบแน่นนะคะแล้วก็กลายมาเป็นละอองน้ำเล็กๆนะคะเมื่อละอองน้ำเล็กๆในเมฆรวมตัวกันจนอากาศไม่สามารถที่จะพยุงไว้ได้ก็ตกลงมาในลักษณะของเหลวที่เรียกว่าน้ำฝนนั่นเองค่ะ ถัดมานะคะในส่วนของหิมะนะคะ ซึ่งก็จะเป็นหยาดน้ำฟ้าที่อยู่ในสถานะของแข็งนะคะ เราก็จะพบว่าก็เกิดจากการที่ไอน้ำในอากาศนะคะ ไอน้ำในอากาศในที่นี้นะคะ จะเกิดการระเหิดกลับ การระเหิดกลับก็คือการเปลี่ยนสถานะนะคะ จากแก๊สไปเป็นของแข็งอีกทีหนึ่งนะคะ ซึ่งลักษณะของแข็งที่ได้เนี่ยจะมีลักษณะเป็นผลึกนะคะ ซึ่งคล้ายๆกับก้อนน้ำแข็ง จากนั้นก็จะเกิดการรวมตัวกันหนักมากค่ะ และตกลงมาบนพื้นโลก เมื่อตกลงมาในเขตอากาศหนาวเย็นค่ะ ก็จะกลายมาเป็นหิมะนั่นเองค่ะเด็กๆ ถัดมานะคะในส่วนของลูกเห็บกันบ้าง สำหรับลูกเห็บนะคะ ก็เกิดจากการที่หยดน้ำเกิดการเปลี่ยนสถานะไปเป็นน้ำแข็งค่ะ แล้วถูกพายุพัดวนในเมฆฝนฟ้าคะนองจนน้ำนะคะ กลายมาเป็นก้อนน้ำแข็งก่อนที่จะมีการตกลงสู่พื้นโลกนะคะ ซึ่งเราก็จะพบว่าก้อนน้ำแข็งที่ตกลงมาเนี่ยก็จะมีขนาดที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ขนาดก้อนน้ำแข็งหรือว่าลูกเห็บที่ตกลงมาจากฟากฟ้าและมีน้ำหนักมากที่สุดเนี่ยก็จะอยู่ที่เกือบ 2 กิโลกรัมเลยนะคะ ซึ่งบางครั้งเนี่ยการที่ลูกเห็บตกมาจากฟากฟ้านะคะ ก็จะก่อให้เกิดอันตรายนะคะ ต่อสิ่งมีชีวิตต่างๆที่อยู่บนโลกของเรา แล้วก็ยังรวมถึง สิ่งพืชผลทางการเกษตรนะคะ หรือว่าทรัพย์สินต่างๆนะคะ อาจจะได้รับความเสียหายได้ เป็นไงกันบ้างคะ หลังจากที่เราได้เรียนในเรื่องของหยาดน้ำฟ้านะคะ เราก็จะบอกได้ว่าหยาดน้ำฟ้านะคะ ก็คือสิ่งของที่ตกลงมาจากฟากฟ้า ในที่นี้เนี่ยอาจจะอยู่ในสถานะของเหลวก็ได้ หรืออาจจะอยู่ในสถานะของแข็งก็ได้นะคะ ซึ่งก็จะเป็นปรากฏการณ์ที่เกี่ยวข้องกับลมฟ้าอากาศนะคะ หลังจากจบคลิปกันในวันนี้นะคะ เรามาลองทำแบบฝึกหัดทบทวนกันอีกรอบหนึ่งนะคะ โดยให้นักเรียนมาร่วมกันตอบคำถามกับครูพี่แอมต่อไปนี้ค่ะ คำถามข้อที่1นะคะ ถามว่าข้อใดอธิบายเกี่ยวกับหยาดน้ำฟ้าได้ถูกต้องที่สุด เด็กๆดูนะคะ หมอกจัดเป็นหยาดน้ำฟ้าใช่หรือไม่คะ ไม่ใช่ใช่ไหมคะ ลูกเห็บจัดเป็นหยาดน้ำฟ้า ส่วนหิมะไม่จัดเป็นหยาดน้ำฟ้า ข้อนี้ถูกต้องไหมคะ เด็กๆช่วยกันอ่านและก็ช่วยกันตอบนะคะ ข้อนี้ข้อไหนถูกต้องที่สุด ตอบคือ ข้ององูนั่นเองค่ะ โดยหยาดน้ำฟ้านะคะ ถือว่าเป็นไอน้ำในบรรยากาศที่เกิดกระบวนการควบแน่น แล้วตกลงมาสู่พื้นโลกของเราค่ะ ถัดมาข้อที่2ค่ะ ข้อใดคือหยาดน้ำฟ้าทั้งหมด เราลองดูค่ะ ปรากฏการณ์ต่อไปนี้ข้อใดเป็นการพูดถึงหยาดน้ำฟ้าทั้งหมดคะ มีทั้งหมด 3 อย่างด้วยกันใช่ไหมคะ นั่นก็คือฝนหิมะ แล้วก็ลูกเห็บค่ะ ถัดมาข้อที่ 3 ค่ะ เมฆและหิมะเกิดจากกระบวนการตามข้อใดคะ เมฆและหิมะเกิดจากกระบวนการตามข้อใดตามลำดับเราลองวิเคราะห์ค่ะ สำหรับกระบวนการเกิดเมฆเกิดขึ้นได้เนื่องจากกระบวนการใด แล้วหิมะล่ะคะ เกิดจากกระบวนการใด ไหนตอบให้ชื่นใจหน่อยสิคะข้อนี้ ข้อนี้นะคะ กระบวนการเกิดเมฆก็เกิดจากการที่ความร้อนใช่ไหมคะ จากการที่แสงจากดวงอาทิตย์นะคะ ส่องมายังส่วนของแหล่งน้ำต่างๆ จากนั้นนะคะ ความร้อนก็จะเกิดการระเหยกลายไปเป็นไอ แล้วก็เกิดกระบวนการควบแน่นกลายไปเป็นก้อนเมฆนะคะ แต่ในทางกลับกันหิมะนะคะจะเกิดจากกระบวนการระเหยกลับก็คือการเปลี่ยนสถานะจากแก๊สไปเป็นของแข็งนั่นเองค่ะ ดังนั้นข้อนี้ตอบข้อขอไข่ค่ะ ถัดมานะคะ ข้อที่ 4 ค่ะ หยาดน้ำฟ้าในข้อใดที่อยู่ในสถานะเป็นของแข็ง เด็กๆช่วยกันวิเคราะห์หน่อย ง่ายมากๆเลยข้อนี้ตอบข้ององูค่ะ ลูกเห็บนะคะ ถือว่าเป็นหยาดน้ำฟ้าที่อยู่ในสถานะเป็นของแข็งนะคะ แล้วก็สุดท้ายค่ะ ถามว่าสิ่งใดมีลักษณะการเกิดคล้ายกัน ติ๊กตอก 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 ช่วยคิดหน่อยนะจ๊ะ ข้อนี้นะคะ ตอบข้อที่ 1 ก็คือกอไก่นั่นเองค่ะ เมฆกับหมอกนะคะ กระบวนการเกิดคล้ายกันนะคะ เกิดจากการที่ว่าของ นะคะ เกิดจากนะคะ การที่ว่านะคะ คือความร้อนนะคะ เกิดการระเหยกลายไปเป็นไอ แล้วก็สุดท้ายเกิดการควบแน่น แต่เมฆนะคะ ก็จะเกิดขึ้นในส่วนของบริเวณบนอากาศนะคะ ในทางกลับกันหมอกจะเกิดขึ้นในบริเวณส่วนที่ติดกับใกล้กับพื้นดินนะคะ ดังนั้นกระบวนการเกิดเนี่ยถือว่าคล้ายๆกันนะคะ ทีนี้สุดท้ายนะคะ ครูพี่แอมก็มอบหมายงานให้นักเรียนนะคะ กลับไปทบทวนนะคะ กับเนื้อหาที่ได้เรียนไปในวันนี้ แล้วก็ทำแบบฝึกหัดในหนังสือเรียนหน้าที่ 217 นะคะ โดยการตอบคำถามจากโจทย์ที่กำหนดให้ค่ะ หลังจากที่เราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถ่ายรูปส่งครูพี่แอมผ่านทางไลน์เช่นเดิมค่ะ และสำหรับวันนี้ครูพี่แอมขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในเนื้อหาหน้านะจ๊ะ สวัสดีค่ะ